ณบริษัทแห่งหนึ่ง พนักงานชายทุกคนที่นี่ล้วนเป็นคนกลัวเมีย ด้วยเหตุนั้นจึงทำให้ภาพลักษณ์ของบริษัทดูแย่ ผู้จัดการจึงออกไอเดียโดยการบอกว่าวันนี้ผมจะมีเกมให้ทุกคนได้เล่น นั่นคือเกมดุเมีย หากใครก็ตามกล้าที่จะโทรไปต่อว่าเมียให้ผมฟัง ผมจะให้เงินรางวัลคนคนนั้นอย่างงาม หลังผู้จัดการพูดจบทุกคนต่างถอนตัวกันไปหมด มีเพียงนายสมชายคนเดียวเท่านั้นที่ยังคงยืนรอเล่นเกม เมื่อเกมเริ่มต้นขึ้น นายสมชายก็เก๊กเสียงหล่อ ก่อนที่จะบรรเลงฝีปากบ่นเมียราวกับว่าเก็บกดมานานทำให้ผู้จัดการพอใจอย่างมาก หลังพูดจบผู้จัดการจึงมอบเงินรางวัลให้นายสมชายอย่างงาม หลังจากให้ไปแล้วผู้จัดการก็ได้ถามว่าทำไมคุณถึงกล้าขนาดนี้ สมชายจึงบอกว่า อ๋อ เบอร์ที่โทรไปเป็นเบอร์ของหัวหน้านะครับ อีกอย่างหนึ่งตอนด่าเนี่ยผมก็เก๊กเสียงหล่อ คาดว่าเธอต้องไม่รู้แน่ครับว่าเป็นผม หัวหน้าแสยะยิ้มก่อนที่จะบอกว่า ผมยังไม่ได้กดวางสายนะ